เฮ้ยอย่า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  สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเนื้อมสายใต้นะครับวันนี้เราจะมาทำ challenge ห้ามขำนะครับโอเคเราจะมีกติกาก็คือเราจะมีอยู่สามหัวใจนะครับก็ถ้าเรายิ้มมุมปากนะครับยิ้มแบบนี้ไม่ถูกหักหัวใจนะครับแต่ถ้าเรายิ้มเห็นฟันนะครับอันนั้นจะถูกหักหัวใจโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยครับคลิปเล็ก โอ้ยเป็นปน เหลือสองหัวใจนะครับ คือ คลิปเมื่อกี้ ตลกเสียงมันนะครับ เอ้ยแม่งเขาแม่งเขา นี่ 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 นี่โอ้ยแมนแมนมาก โอ้สู้ไหม โอ้โอ้โอ้ จากข้างหลังเป็นหินนะครับเจ็บมาก นี่คือ อะไรวะ แคนาดา โอ้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ โหดหมาโหดโหดโหด ครับได้ไปปนีไม่มีไฟแดงด้วย โอ้โหต่อมือใส่คีบนะครับผมจะไม่โดนมือ เอ้า what เต็มเต็ม โอ้เจ็บแตน ใครไม่ปิดฝาท่อ คืออะไรวะมายากลเหรอ โอ้ย นี่บ้านผมเรียกลูกปัดนะครับ คืออะไร คืออะไรวะ โอ้โห เต็มเต็ม โอ้ อื้อหือ เสียงดังฟังชัด นี่โตเกียวดริฟต์ก็มา เนี่ยโตเกียวดริฟต์ครับผม โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว ดริฟต์ เอ้ย อื้อหือ เต็มเต็ม ดับอนาถสองซอก อื้อหือ อีกซอก เต็มเต็ม ตั้งสองคลิป มาเลยครับ โตเกียวดริฟต์ อื้อหือ ไป เต็มเต็ม โอ้ย ฝา โอ้ ตายเลย อื้อหือ โอ้โห เปิดใจหมดอะไรยังวะ เต็มเต็ม เต็มเต็มเลยครับ โอเคครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปห้ามขำหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปอื่นแบบอื่นนะครับ เกี่ยวกับอย่างอื่นก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย